สวัสดีครับ คิดถึงญี่ปุ่นคิดถึงอะไรล่ะครับ ภูเขาไฟฟูจิ ซูชิ กิโมโน รถไฟความเร็วสูง ก็มีบ้างที่คนไทยจะคิดถึงสิ่งเหล่านี้สัก 10% เห็นจะได้นะครับ อีก 90% ที่เหลือเนี่ยคิดเหมือนกันกับแอดมิน เอาน่าเราเป็นคนส่วนมากนะครับ ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีความคิดแบบ conservative หรือว่าอนุรักษ์นิยมนะครับ แต่ว่าอนุรักษ์นิยมของญี่ปุ่นเนี่ยมีรูปแบบเฉพาะเป็นการอนุรักษ์นิยมแบบรู้กาลเวลาสถานที่นะครับ หรือว่ากาลเทศะนั่นเอง รู้ว่าจะอนุรักษ์ตรงไหนจะพัฒนาตรงไหนทำให้อนุรักษ์นิยมแบบญี่ปุ่นเนี่ยก้าวไปพร้อมกับความเจริญก้าวหน้าในหลายด้านนะครับ ญี่ปุ่นไม่อนุรักษ์นิยมแบบสุ่ม4สุ่ม5มีการเปิดรับแนวคิดใหม่ รูปแบบใหม่ เทคโนโลยีใหม่ การที่ญี่ปุ่นมาถึงตรงนี้ได้ต้องผ่านประสบการณ์มาหลายอย่างด้วยกันนะครับ เรียนรู้จากประสบการณ์เจ็บมาเยอะ การมีวินัยของคนญี่ปุ่นเป็นพื้นฐานสำคัญของประเทศ แอดมินนึกถึงเรื่องราวของซามูไรญี่ปุ่นนะครับที่เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในจิตวิญญาณของญี่ปุ่น พกดาบซามูไรนี่เต็มตัวแล้วครับ ไปต่อสู้กับปืนไฟของตะวันตก ต่อให้มีฝีมือดีแค่ไหนเนี่ยทำพิธีมาหลายวัดก็ไม่รอดละครับ นั่นอาจทำให้คนญี่ปุ่นเนี่ยมีเหตุผล รับเทคโนโลยีจากภายนอก รับความเป็นจริงมากขึ้น ยอมรับความเปลี่ยนแปลง แน่นอนว่ากว่าจะรับความจริงได้ต้องผ่านความเจ็บปวดมาซะก่อนแล้วครับทำให้ญี่ปุ่นสลายพฤติกรรมอนุรักษ์นิยมแบบไร้เหตุผล มุ่งหน้าพัฒนาประเทศสู่ความเจริญได้นะครับ กองทัพของญี่ปุ่นมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากสงครามโลกครั้งที่2นะครับ เป็นได้แค่กองกำลังป้องกันตัวเองไม่มีฐานะเป็นกองทัพอีกต่อไปนะครับ ความบอบช้ำจากสงครามโลกเนี่ยเศรษฐกิจย่ำแย่ ญี่ปุ่นก็ต้องเริ่มใหม่แล้วครับ สิ่งที่เป็นพื้นฐานของญี่ปุ่นก็คืออุตสาหกรรม เครื่องจักร เครื่องยนต์ เริ่มมีการผลิตและก็ส่งออก ไม่ว่าจะเป็นโตโยต้า ฮอนด้า นิสสัน รวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกมากมายนะครับ จนฟื้นตัวขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว ในด้านเครื่องบินนะครับ หลังจากที่เครื่องบินอย่างซีโร่เนี่ยได้สร้างชื่อเอาไว้ ญี่ปุ่นก็ไม่มีโอกาสพัฒนาเครื่องบินรบอีกเลยนะครับ อันนี้ติดกฎหมายหลายอย่างด้วยกัน แต่กระนั้นเองเนี่ยญี่ปุ่นก็ได้ F-4 Phantom เอามาป้องกันตัวเองนะครับ เมื่อญี่ปุ่นพัฒนาเองไม่ได้ การต่อรองซื้อแบบเครื่องบินจากสหรัฐอเมริกาจึงเป็นทางเลือก โดยได้แบบ f-15 eagle เอามาผลิตในประเทศญี่ปุ่นเองนะครับ โดย Mitsubishi Heavy Industry นี่มันคนละแผนกกับ Mitsubishi Motor นะครับ ไม่งั้นแล้วเนี่ย F-15 จะได้ใส่เครื่อง Evo แน่ๆแล้วครับ และญี่ปุ่นก็ได้ F-15J มาประจำการ และ Lockheed Martin ก็เอาแบบ F-16 มาให้อีกแล้วครับ ญี่ปุ่นผลิต F-16 ในประเทศกลายเป็น F-2 แต่ว่า F-2 จะมีความแตกต่างจาก F-16 ทั่วไปก็คือ พื้นที่ปีกเนี่ยจะใหญ่กว่าประมาณ 20-25% นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย Lockheed Martin ไม่ได้เอาแบบ F-16 Fighting Falcon มาให้หรอกนะครับ แต่ว่าเอาแบบ Agile Falcon ซึ่งก็เป็นรุ่นหนึ่งของ F-16 Fighting Falcon มาให้ ซึ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่เอาแล้วนะครับ ญี่ปุ่นสร้าง F-2 ด้วยวัสดุชั้นดีในเวลานั้นนะครับ สร้างขึ้นมา 100 กว่าลำ ตั้งใจทำให้เป็นเครื่องบินหลักของประเทศ มีการพัฒนาเรดาร์ขึ้นมาใหม่นะครับที่มีประสิทธิภาพนี่สูงมาก มันก็คือเรดาร์แบบ ESA นั่นเองนะครับ ESA ก็มาจาก Active Electronically Scan Array แน่นอนว่า F-2 ของญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเครื่องบินลำแรกที่ติดเรดาร์แบบ ESA นะครับ อันนี้มีประสิทธิภาพนี่สูงมาก จนสหรัฐอเมริกานี่ทนไม่ไหวต้องเอาไปใช้บ้างแล้วครับ เรดาร์แบบ ESA เริ่มจากญี่ปุ่นไปสหรัฐอเมริกา แล้วก็ลามไปจีนกับรัสเซียได้อย่างไร อันนี้ไม่ทราบต้องถามสหรัฐอเมริกาเองนะครับ F-2 ของญี่ปุ่นถือว่าทันสมัยมาก แต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยไม่ลืม และด้วยความเป็นอนุรักษ์นิยม ญี่ปุ่นตั้งฉายาให้มันว่า F2 Viper Zero ตามเครื่องบินรุ่นเก่าของตัวเองนั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่า F2 จะดีแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าพิสัยของขีปนาวุธเนี่ยถูกจำกัดเอาไว้นะครับ ประหนึ่งว่าซามูไรแต่งตัวเต็มยศชุดเกราะหน้ากาก แต่ว่ามีอาวุธได้แค่มีดปอกผลไม้เท่านั้น อันนี้ก็ต้องยอมแล้วครับ เวลาผ่านไปกฎหมายหลายอย่างนี่คลี่คลายลงไปนะครับ ที่ผ่านมาญี่ปุ่นก็คงอึดอัดกับกฎของสหรัฐอเมริกา แต่ก็ต้องยอมปรับตัวแล้วครับ มุ่งหน้าพัฒนาเศรษฐกิจแทนจนเป็นประเทศที่ร่ำรวย ใครจะไปเชื่อว่าญี่ปุ่นเนี่ยยังประจำการ F-4 Phantom รุ่นเก่าอยู่แล้วครับ อันนี้เก่ากว่า F5 ของไทยอีกนะครับ แต่ว่าวันนี้ญี่ปุ่นได้ F-35 มาแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องบินสเตลท์สั่งซื้อไป 100 กว่าลำนะครับ และก็มีแผนปลด F-4 Phantom หมดเวลาคุณปู่แล้วละครับ แต่ F2 นี่คือประเด็นแล้วครับ จะเอาอย่างไรดี อายุก็เริ่มมากแล้วละครับ และญี่ปุ่นก็มีโครงการเครื่องบินยุคที่ 6 ของตัวเอง และหวังจะเอามาแทน F2 แต่ก็ยังไม่เสร็จแล้วครับ ส่วน F-15J ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าสหรัฐอเมริกานี่อนุญาตให้อัปเกรดไปแล้วละครับ แต่ว่าการมาของ F-35 เครื่องบินสเตลท์เนี่ยจะทำให้ต้องปลดระวาง F-15J ลงไปบ้าง อันนี้ก็ไม่แปลกแล้วครับ F2 ของญี่ปุ่นจะเอายังไงดี รัฐมนตรีกลาโหมของญี่ปุ่นนะครับ นายโตโรโคโนะเสนอให้ดัดแปลง F2 เนี่ยเป็นเครื่องบินแบบไร้คนขับนะครับ ด้วยเทคโนโลยีของญี่ปุ่น แล้วก็ประสิทธิภาพของ F2 ที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันจะมีความน่ากลัวแล้วก็มีประสิทธิภาพเป็นอย่างยิ่งนะครับ หลายประเทศนี่กำลังพัฒนาเครื่องบินแบบไร้คนขับ โดยใช้ AI เข้ามาช่วย โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกากับ F-16 แนวทางนี้กับ F-2 ก็น่าสนใจนะครับ แต่ว่าโครงการนี้เนี่ยกลับถูกปฏิเสธจากกองกำลังป้องกันตนเองทางอากาศของญี่ปุ่นไม่ต้องการให้ F2 เป็นเครื่องบินแบบไร้คนขับนะครับ แม้ว่าการดัดแปลง F2 เป็นแบบไร้คนขับ ญี่ปุ่นก็ทำได้ แล้วก็จะลดงบประมาณลงไปเป็นอย่างมากนะครับ การปฏิเสธในครั้งนี้เนี่ยมันต้องมีเหตุผล หรือว่าแนวคิดอนุรักษ์นิยมนี่กลับมาอีกครั้งแล้วครับ F2 มีฉายาว่า Viper Zero อาจจะเป็นเพราะฉายา Zero ของมันนั่นแหละครับ เพราะว่า Zero ก็คือ Zero ด้วยเกียรติศักดิ์ศรีต้องมาก่อนซามูไรจะยอม AI ไม่ได้นะครับ ต่อมอนุรักษ์นิยมแบบญี่ปุ่นนี่ทำงานแบบมีเป้าหมายนะครับ เพราะว่าเป้าหมายก็คือด้วยเกียรติภูมิของซีโร่ไม่ได้อนุรักษ์นิยมแบบไร้เป้าหมาย ไม่ได้อนุรักษ์นิยม เพราะว่าอยากอนุรักษ์นิยมแบบไร้เหตุผล หาเหตุผลไม่เจอนะครับ